I can't seem to look away.
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี จิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสโลกธรรมเมหิจินตัง ปฏิอโสกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกันตวานาสะ ธรรมปราชิตาสาพันธโสทิงคาชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาปฏิภาณมาเหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อาธิปติปัจจโย อานันตรปัจจโย สามานันตรปัจจโย สหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสยปัจจโย โอปนิสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัจฉาชาตปัจจโย อาเสวนาปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทริยปัจจโย ชานาปัจจโย มาคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อาทิปัจจโย นาทิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย ตกะภัตตาหาร เป็นสังฆทาน ไอ้ ฮะ เออเดี๋ยวสิพาว่าดอกสิเป็นทายกให้พร้อม
ลืมลืมข้าว <laughs> ลืมแล้วที่
บ่มีดอก ก็ไปนำไปเอาก็ไม่เหลี่ยม อิมานิ มะยังภันเต มาตกะภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มาตกะภัตตานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทินันจา ยาตกานันจา เปตานัง กาลกาตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจา ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งมาตกะภัตตาหาร พร้อมด้วยเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งมาตกะภัตตาหาร พร้อมด้วยเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย มีบิดามารดาเป็นต้น และขออุทิศส่วนบุญกุศลนี้ ให้กับดวงวิญญาณ ของมิสเตอร์ฮันโจฮันโจฮันเนสเบิร์ก มิสเตอร์ฮันโจเกนนอตมัน
มิสเตอร์ฮันโยเกนนอตมัน
ผู้ได้ทำกาละล่วงไปแล้ว ให้ได้รับบุญกุศล เหมือนกับตนทำเอง ถ้าได้ตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าได้สุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ มิสเตอร์ฮันโจเกนน็อตมัน ฮันฮัน ฮันมันมีเอ็ดนั่นอยู่ฮัน โจเกนน็อตน็อตมัน
ถวายซ่อง
เอาไปรับประเคนอาหารเนี่ยไปแบบจ้ะ
ให้ท่านได้รับ
เอามาโลดมาโลดพี่จ้าเอามาโลดเอามาถวายเลยเอามาถวาย อันนี้ที่ถวายเอาให้โลดเอาถวายโลด อันนี้ที่ถวายเขาก็ให้โลด ครับเอา
อ่ะพี่จันมาพี่จันเออพี่จามาเออพี่จานั่งลงพี่จาให้ในไทย เอาสาวจันคนโกหันหน้ามาได้ไหม
เอ้าคือมาสวยแต่ว่า
<laughs>
เอาลงไปเนี่ย
เอา
ลงไปเอาออกได้ที่แล้วออกนะ
สายสิญจน์
ว่าแต่พ่อประหมดค่าขับรถไปอยุธยา ลวก ได้เบียร์มาบนรวมมาก่อนนครปฐมโมไปหรอก
เอาพี่เด่นพี่อ๋อยหันหน้ามาทางนี้ด้วยเด้ออ่ะศูนย์เจ็ดสอง อันนี้เป็นถวายเสาศูนย์เจ็ดสอง
ยิ้มเขาไม่เห็นหรอก
อ๋อเยี่ยมอ๋อเอาสาธุค่ะ
วัดนี้พระทำเอง
ไม่รู้อ่านบัญชีเดียวเลย
บวช
จ้าจ้า
ท่านพระอาจารย์ชัยยา
โอนโอนละดีเพราะว่าเป็นหยังสิได้โอนให้ร้านเขานะ
วัดป่าปทุม วัด
โอ้กี่ข้านแรกก็ไปฝากมันบ่พอแล้วแรกก็ไปฝากเขา
ปทุมเขตวนาราม
นัดเพิ่นว่าให้เพิ่นมาจักสองแสน
ตำบลนา บ้านนาบัวตำบลซุ้มเสา
ตอนตอนฝากเสาผู้ ที่ให้มาแล้ว
นะครับ
สองสามคน
เพิ่นทำเอง พระทำเอง
บ่รู้ยังบ่รู้ว่าตอนไหนยังบ่ได้ถามเขาดอก
โบสถ์ กำลังก่อสร้าง
เขายังบ่ได้ว่า อันผู้ไปเอาเพิ่นก็บ่เคยมาบอกเลยเพิ่นก็ไปเอาไปเอาตั้ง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 ใจที่หลัง เอาเออเอาออกเอาออกเนี่ย เออเอาต้องมีจาว่าสามเส้น
อาจารย์เจ้าอาวาส กำลังสั่งบริจาค
บ่เป็นหยังดอก
เตียง ครับ
เพิ่นอยากได้ไว้ก็สิมาให้เพิ่นมาถอนเอาเสาศาลาไปขายเอา
เตียง
แล้วยัง ตัวเนาะสิว่าไงซั่นน่ะ อ่าก็ ขอเจริญพรเด้อญาติโยม ที่มาทำบุญ ไม่ว่าจะเป็น ทาง โยมพี่จา ที่ได้มาทำบุญครบร้อยวัน ให้กับอาฮั่นนะที่ ได้เสียชีวิตไป จริงๆประเพณีทำบุญร้อยวันเนี่ย มันเป็น ชาวบ้านจะเข้าใจนะว่ามันเป็นประเพณีนะทำบุญเจ็ดวันห้าสิบวันร้อยวันเนี่ยแต่จริงๆมันมันมีเหตุผลนะ มันมีเหตุของเหตุผลอยู่ว่าทำไม จึงมีการทำบุญลักษณะนี้ ก็คือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเวลาที่คนตายไปนะ เวลาตายไปปุ๊บเนี่ย ถ้าบุญบุญไม่มากพอที่จะขึ้นสวรรค์เลยอ่ะหรือว่าบาปไม่ไม่มาก ขนาดต้องตกนรกเลยอ่ะ ออกวิญญาณจากร่างเนี่ยในช่วงเจ็ดวันเขาจะวนเวียนไปหาญาติพี่น้อง ไปตรงโน้นตรงนี้พอครบเจ็ดวันเนี่ยก็จะกลับมาที่ตัวเองตายตายที่โรงพยาบาลก็จะกลับไปที่โรงพยาบาล เพื่อ เจ้าหน้าที่เขาจะมารับ นะพอรับไปแล้วเนี่ยไปรอตัดสินนี่ รอตัดสินว่าจะไปเกิดภพไหนต่อไปรออีกห้าสิบวัน ตัดสินเสร็จแล้วเนี่ยรอไปเกิดอีกห้าสิบวัน ก็จะเป็นครบร้อยวัน นะเพราะฉะนั้นนี่หมู่ญาติผู้มีปัญญาเนี่ยก็จะรู้ว่า มีความปรารถนาดีต่อผู้วายชนเนี่ย ถามว่าดูตรงไหน เราอยู่ด้วยกันเนาะเกิดขึ้นมาอยู่ด้วยกันรู้จัก รู้ว่าคนคนนี้เขาเป็นยังไง ทำบุญกุศลมากน้อยแค่ไหน ถ้าบอกว่าเขาทำบุญไม่มากถ้าเรามีความปรารถนาดีจริงๆนะสิ่งที่เราจะจะจะทำให้เขาได้มันก็คือต้องรีบนะรีบทำบุญกุศลให้เขา เพราะว่า ถ้ามันเลยเวลาไปแล้วเนี่ย มันช่วยไม่ทัน อย่างยกตัวอย่างนะ พอหลวงพี่นะ แต่วัดอยู่ใหญ่หูจักกันมาเนี่ยเรา อยู่ในประเภทวัดบ่เขาเราบ่ขาดบาทบ่ใส่นะ สิอยู่ประเภทนี้ล่ะ ไปวัดก็คือไปย่ามบุญเมาเหล้าไปนะไปกินเหล้าไปเที่ยวซื่อแต่ว่าอยู่ในประเภทนี้ล่ะวัดบ่เขาเราบ่ขาดบาทบ่เคยเห็นใส่น่ะ บ่ใส่เลยมีแต่ให้มีแต่หลวงพี่กับแม่ใส่เออเราบ่ใส่บาตร เอ่อพอเราตายปุ๊บเนี่ย ก่อนตายอ่ะ ก่อนที่เราจะจะตายอยู่สองมื้อ เรามีสติอยู่ ก็เลยไป ให้เราเฮ็ดบุญ อ่าไปเจริญพุทธมนต์แล้วก็ให้เราถวายภัตตาหารแล้วให้เราถวายผ้าไตรถวายบาตรถวายปัจจัยให้เราจับเอานะ จับกับมือเจ้าของนะถือเอาตอนที่มีสติอยู่นะ อีกสองมื้อ กลางคืนโยมแม่โทรมาบอกว่าพอพอเบิดแล้วก็เลยถามเพิ่นว่า เพิ่นเป็นจังไดตอนเพิ่นเบิดเพิ่นก็รับๆมิดๆไปได้ล่ะเออบ่เป็นหยังแต่ว่าก็ด้วยความว่าเป็นห่วงอะนะ คันนิมิตไปนี่มันยังมีคติอยู่ตรงนึงคือ บ่ตกนรก ซอยคือคือให้เราเฮ็ดบุญสุดท้ายเราบ่ตกนรก เพราะว่าถ้าคนถ้าจะตกนรกนี่สิทุรนทุรายตอนตาย อ่าสิทุรนทุรายอาการเขาเรียกว่ามันมีเอ่อกรรมนิมิตอารมณ์เห็นภาพเห็นภาพทางสิไปภาพหยังสิทุรนทุรายนะคนย้านนะคือเฮาหลับแล้วฝันร้ายนี่ล่ะสิเป็นจังซั่น เออเรานิมิตไปแสดงว่าบ่ตกดอกนรกแต่ว่า บุญสิเอาขึ้นสวรรค์ <laughs> มันสิบ่มีนะ อ่าสิไปรุ่นถ้าไปหานายมพบาลตกนรกอีหลีแหละกันกันรอไปฮอดนายมพบาลหลวงพี่คิดจังซั่นนะ หลวงพี่ก็เลย แจกข้าวให้ภายในเจ็ดมื้อเลย นะที่งานศพงานศพแล้วก็เผาแล้วสามมื้อก็ แจกข้าวเลย มาแก่เอาพระประธาน ไปไว้พระประธานองค์ละห้าหมื่นน่ะแก่ไปเลยเฮ็ดกองบุญให้เบิดแสนนึงแต่โตหลวงพี่นะเบิดแสนนึงเฮ็ดให้พ่อน่ะ อ่าเฮ็ดให้เฮ็ดภายในเจ็ดมื้อ จนมีข้อจนได้เถียงกันกับไอ้ คนอยู่บ้าน เพิ่นว่าอั่นบ่ให้แจกข้าวในพรรษานะบ่ให้ฟ้าวแจกลูกหลานสิฮ้อนสิฮนหยังมันก็ว่าไปดอกเนาะตามอ่าความเชื่อเพิ่นน่ะ ได้เถียงกันอยู่แต่ว่าเฮาเฮาเวลาหลวงพี่ศึกษามาหลวงพี่รู้ว่า เอ่อพ่อเจ้าของเป็นจังซี่นี่เฮาต้องฟ้าวเฮ็ดบุญให้ภายในเจ็ดมื้อดีที่สุดนะ เพอบุญเพิ่นบ่หลายบุญเพิ่นบ่มี ต้องต้องฟ้าวซอย เจ็ดมื้อต้องให้ให้เพิ่นเพราะว่าถ้าเฮาคิดว่าคนที่อยู่นำเฮาเออเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลอยู่ อ่าโดยในระดับหนึ่งนี่ ก็ให้เพิ่นไปลุ้นเอากับนายยมพบาล ถ้าเฮาคิดว่าสิซอยก็ภายในห้าสิบมื้อก่อนเพิ่นตัดสินน่ะฟ้าวไปซอย เฮ็ดบุญภายในห้าสิบมื้อ หรือว่าสิซอย คือบ่เกินเขตร้อยมื้อนะ ต้องฟ้าวซอยถ้าบ่ซั้นแล้วเฮาเฮ็ดทีหลังเนี่ย บุญที่เราอุทิศไปให้ทั้งหมด จะไปเหมือนการฝากธนาคารไว้ให้เขา กลับมาพ้อกลับมาธนาคารยามใดพุ่นล่ะจั่งได้มาเบิกใช้ ถ้าเกินร้อยวันแล้วนะ เกินร้อยวันแล้ว จะเหมือนกับการฝากธนาคารไว้ ถึงเราให้บุญไป มากเท่าไหร่ก็ตามแต่เขาไปใช้กรรมที่โดนตัดสินไปแล้ว ถ้าไปสวรรค์ก็คือไปสวรรค์ถ้าไปตกนรกก็คือตกไปแล้ว ต้องมาเกิดแล้วก็ตายกลับไปบ่อนเก่าแหละไปหาธนาคารซะก่อนค่อยเบิกได้ เพราะฉะนั้น ประเพณีไอ้เจ็ดวันห้าสิบวันร้อยวันจริงๆมันไม่ใช่ประเพณีนะมันเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้แต่ว่า ชาวบ้านเราจะเข้าใจว่าเป็นประเพณีทำบุญเจ็ดวันห้าสิบวันร้อยวันแต่จริงๆมันมีเหตุผลเพราะฉะนั้นการที่จะทำบุญให้กับ ปิยชนน่ะปิยชนก็คือคนที่อันเป็นที่รักนะจะใครก็ตามที่เรารักเราปรารถนาดี ดีที่สุดก็คือเจ็ดวันนะ ถ้าอย่างช้าห้าสิบวันร้อยแต่อย่าเกินร้อยวันนะถ้าร้อยวันไปแล้วนี่ เหมือนเขาไปฝากธนาคารนะให้ ฝากธนาคารไว้ให้เขาเฉยๆ เหมือนกันนะ เหมือนเรามีบุญน่ะเราทำบุญเยอะๆเนี่ย เขายังไปใส่บ่ได้เด้แม่นบ่ ตอนตอนนี้เขายังไปใส่บ่ได้เด้แม่นบ่ <laughs> เขายังฝากไว้เด้ เออตอนนี้เราฝากไว้นะเหมือนพระอาจารย์มหาคนเจมีวิมานรอ เทพบุตรเอ่อบริวารก็จะไปรอนะ รอว่าโอ้เมื่อไหร่เจ้าของวิมานจะมาสักทีนะนั่นแหละมันจะเป็นลักษณะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ เราเกิดมาในพระพุทธในร่มเงาพุทธศาสนาเนี่ยได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นเรื่องของของความจริงนะท่านเอาความจริงมามาบอกนะแต่ท่านไม่บังคับว่าให้ใครเชื่อไม่เชื่อ อาจจะมีบทหนึ่งเวลาเราเรากรวดน้ำเนี่ยที่ที่เราจะได้ยินบทให้พรกรวดน้ำอคาสิเมอากาสิเมนะ ยาติมิตาสขาจะเมเปตนังทักขินังทัชชาภูเพกตะมนุสลัง เนี่ยเวลาให้พรก็จะกรวดน้ำเวลาคนตาย มันมันแปลออกมาพี่อ๋อยที่มาทำบุญเป็นเจ้าภาพ เสาอุโบสถนะเสาโทเสาโทก็อนุโมทนาบุญ นะครับ ถือว่าเป็นเป็นส่วนสำคัญนะโบสถ์นะ เป็นอย่างบ่มีโบสถ์บ่มีละพระนี่มันบ่ มันจะบวชไหนไม่มีโบสถ์ใช่ไหมล่ะ เราก็มองถึงอนาคตข้างหน้าคือ เอ่อมันเป็นสถานที่ที่ทำให้เกิดกุลบุตรเกิด อายุพุทธศาสนา เราก็อยู่ในโครงการ ทำโครงการมารู้จักกันมาก็เป็นสิบสิบปีแล้วเนาะใช่ไหมพี่กบเนาะ เออบวชหาคนบวชก็เยอะเลยเนาะ แล่นบวชบวชแล้วไปหาแล่นหากับอุปสาไปบวชบวชเพิ่นแล่น อันนี้ก็สร้างแล้วเสร็จแล้วก็บวชที่วัดเราเลยง่ายกว่าทีนี้นะใช่ไหม ต่อไปจะบวชวันไหนก็เมื่อไหร่มีเงินไม่กี่ก็บวชให้เลยนะถ้าไปบวชกับท่านมันต้องมีปัจจัยนะ ใช่ไหม บ่มีมันบ่บวชให้เด้แต่บวชอยู่นี่บวชฟรีสวดฟรี <laughs> ดู อาจารย์สวดแนมหนาแล้ว <laughs> สวดฟรีแล้ว อีกสองสามปีบางทีก็สอบอุปชานะ
Moonlight, when you shine, when you tie, I can't lie, I, I can't lie. I Sunrise, when the time I arrived, the city, you found me. I've been searching on chasing for my life. Oh, I never chase a lie. I would rather pay the price for have a city like.